สวัสดีครับ พบกับผมบีสวิทนะครับในรายการ Speed Motor ครับจะนำพาคุณผู้ชมท่องโลกของยานยนต์นวัตกรรมเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์นะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ท่านจะรู้จักเครื่องยนต์ของท่านและรักรถของท่านมากยิ่งขึ้นครับ
และดิฉันนนนี่ ลฏาภา ศรีสุวรรณค่ะ จะพาทุกท่านไปพบกับความสนุกสนานทางด้านของ Entertain รวมไปถึงสินค้าดีๆ ในช่วงของ Speed Focus ค่ะ
และผมครับกบวสันต์บุญหนุนครับจะพาคุณผู้ชมนะครับโลดแล่นไปในแวดวงยานยนต์ครับในช่วง Speed Update นั่นเองครับทุกเรื่องราวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสครับ
ครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกูรูนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมใครมีปัญหาสอบถามเข้ามาได้ เรามีคำตอบให้นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในรายการ
Speed
Speed
มอเตอร์นะครับพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา
Motor
18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา45 นาทีทางช่อง
TV Show.
TV Show.